ก็ดึงอะไร ดึง4ออกมา4แล้วก็วงเล็บ ตรงนี้ไม่ต้องหาร4ก็ได้นะเพราะเรารู้แล้วดึง4ออกไปก็เหลือ1เลยครับ x กำลัง2ลบด้วยอะไร ตรงนี้ก็จับตรงนี้หาร4ก็เหลือลบ x เห็นไหมบวกกับนี่นึกยางนึกนานก็จับอะไร หาร4เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มี4นำหน้าไปตลอดครับ4แล้วตรงนี้ก็ x กำลัง2ลบ x ตรงนี้คือเลขอะไรครับ เลข1ก็1หาร2ได้อะไร ก็1ส่วน2ก็บวก1ส่วน2ยกกำลัง2แล้วก็ ลบ1ส่วน2ยกกำลัง2แล้วก็อะไรครับ บวก1ส่วน4ช่วยครูตอบให้ผู้ชายก้มกดทำไม ครูไม่ได้วัดว่าเธอจดระดับโลกแล้วครับสมมติฟังนี่ ช่วยครูตอบนี่แล้วค่อยทำทีหลัง ฟังให้เข้าใจเสร็จแล้วไปกลับไปทำไม่ต้องไปวงแล้วมาจดทันครู4 3ตัวนี้เป็นไง x เครื่องหมายลบ1ส่วน กำลัง2ตรงนี้ต้องเป็นลบเสมอแน่นอนครับ ก็เป็นใส่ลบ ยก1 1ยก2 4แล้วก็มาบวก1ส่วน4ครับบวก1ส่วน4บวก1ส่วน4หาตรงไหนไหมเนี่ย ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน4ก้อนนี้ก็เลยเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข0เป็น ลบ0เรียบร้อย ครับเรียบร้อยข้อนี้ก็ ลบ0ก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายก็ได้อะไรครับ4แล้วก็วงเล็บ x ลบ1ส่วน2ไม่มีกำลัง2ก็คือเนี่ยตัวประกอบ เห็นไหมวงเล็บคูณกันก็จะมีมา x ลบ1ส่วน2 2วงเล็บเสร็จแล้วกรณีแบบนี้ นี่คือตัวประกอบ คุณรู้สึกว่าผิดตรงไหนไหมเนี่ย ลบ4มาบวก1อ๋อครูลอกโจทย์ผิดนั่นเองครับก็เลยเหมือนตรงนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำได้แบบนี้นะ แล้วฝั่งนี้เทียบ a เทียบ x ได้ไง สรุปแล้วได้ y เท่ากับอะไรครับ4 x ลบ1ส่วน2กำลัง2แล้วก็ลบด้วย0นึกออกยัง คูณเข้ามาเป็น4 x ลบ1ส่วน2กำลัง2แล้วก็ บวกด้วยแหละ0เห็นไหมพอทำให้เป็นบวกบวก0วัน a เท่ากับ4 x เท่ากับ1ส่วน2 k เท่ากับ0เรียบร้อยครับเห็นไหมเร็วมากได้2บทเลย อีกข้อนึง เอาโจทย์ข้อเดิมนะที่กูลอกผิดนะจริงๆต้องเป็นแบบนี้ลบ 4x ลบ1ลบทั้งหมดนะ